ป่วยป่วยป่วย
ป่วยแกล้งป่วย
ป่วย
กินว่าเอกละคร
มันได้ใครมาลูก ความทอแลนี่มันได้ใครใครมา
ไม่เอามึง สัญญา ขอบใจ ไม่ใช่สบายหรอ แดกยายังอ่ะ ยังว่ะ หาไม่อยู่เลย เฮ้ยมึงไม่เข้าเหมือนกัน โอเคปะเนี่ย
เขาเล่นเกมเหรอเขาผ่านแล้ว
เขาเปิดไฟเลย
พอดีเลย กูทำข้าว
Oh my gosh, wait, oh my gosh, I'm gonna die.
แดกข้าวจะได้แดกยา โอ้โห ยังไม่หมด
Got him some food.
โออิชิ อ๋อเอสเว้ย
ซื้อมาฝาก
Come on, product placement. We're getting some money this episode.
ซาวอ่ะไหวไหม
ซาวมันเริ่มเรื่องเลยนะ
Okay, but that looks delicious, both of those.
ไม่ได้เลยว่ะ
อยากกินน้ำเหรออะไร
They're both so horny. Y'all both
เสียง
โคตรติดตัวหน้าฉันเนี่ย
ยังไม่จบ
แต่ก่อนที่มึงจะสดชื่นไปมากกว่านี้ มึง
เฮ้ยขอตัวทำไม
ช่วยเช็ดตัวให้กูก่อนได้ปะ
เฮ้ย
โอ้ย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
I am sick and tired
ไม่มีใครยอมใครจริงๆนะ
of Pat. Pat, whenever he gets a chance to get naked, he gets naked.
น้ำแข็งลุก
มีการเล่นกับ
I love him.
โอ้ย จัน
โอ้ยอันนี้เกินไปอันนี้เกินไปจริงๆเกินไป
What if Pat was like,
แล้วหนึ่งเกินไป
What did I say? Horny.
ร้อนทั่วตัวเลยเหรอ
ตาแรงมาก
erotic ไม่ไหวแล้ววันนี้ erotic
หน้าแดงด้วยนะครับ ใครป่วยกันแน่
พวกฉันเนี่ยป่วย
โอ้ย
พวกฉันเนี่ยป่วยแล้วตอนเนี้ย
โอ้ย
ชุดพยาบาลล่างกลาง
Oh my god, Pan.
ขาเปิดเข้ามาขาเปิดเข้ามาแน่เลย
The grunting.
โอ้ย
ไม่ไหว
What if
หายใจไม่ทันจ้ะคุณอ๊อฟ
I'm scared.
อยากให้กูอยู่ปะแล้วมึงอะ
จะเข็นให้พูดเห็น
เอาดีๆเอาดี
แหมไหว เล่นไม่ไหวแล้ว
ๆเอาดี
มึงเข้ามาเลยมึงเข้ามาดิ
ไหวแน่จริงนี่หว่า
ไม่จดไม่จบ
Outside forces.
คืออยากจูบกันแต่ไม่จูบกันงงปะ
มึงนั่นแหละ
My God, I know.
Oh, that's cute. So she probably knows that they're friends. Like she thinks that they're friends. Oh my God, his body. I can't believe you've gotten so much that body.
ดีใจด้วยนะมึงติดทีมมหาลัยแล้วธรรมดาเพื่อนกูต้อง
เอาไว้
อย่างนี้มหาลัยเลยดิวะ
เอออยู่วะเพื่อน แต่ว่าถ้ากูขาดซ้อมไม่เกิน2 ครั้งนะเว้ย
2 ครั้งต่อเดือนเนี่ยนะ
ไม่
Oh no, is this from the preview? Not the preview, from the new
แค่
credits.
เลยนี้เรื่องจะพร้อมเนี่ย
จริงเหรอ
เออ
ๆสาว
นี่เนี่ยมึงช่วยไปดูออดิชั่นแทนกูหน่อยดิวะกูติดซ้อมว่ะ
ไม่ให้ทีมซ้อมมึงทำนี้
วันนี้ไม่ใจร้อนรู้ว่าพี่โก้อะไว้ใจมึงแค่คนเดียวเว้ย
กันเหรอได้
แล้วกูส่งคนอื่นไปอ่ะ
He's so jealous.
วะ
ออนเก่ง
Why stop being so cute?
ไม่รู้ให้ครั้งเดียวเลยขอบคุณมากนะจ๊ะ
I know a few. Let me just say. That muscle twitching boy.
โอ้โห
ไม่ไหวไม่โอเคนะหอมนนไม่โอเคลูก
Pran loves it.
ลายว่า
ได้ว่าได้แบบคิดได้เห็นว่าแบบ
ไหวไม่ไหว
ใส่ไวเป็นตัวมือ
เล่นกันแล้ว
Stop. Don't do it.
ทำไมเขาใจเย็นเลยนะเนี่ย
อะไรแบบนี้
ยังยืนยัน
เร็ว
เดี๋ยวคนแรกเรา
อ๋อที่เห็นไหม
โอเค
ที่เราว่าตอนนั้น
โอเค
I can't, please.
พี่รักเกมด้วยใจซื่อเราสองคนคงทำบุญด้วยกันมาแค่นี้
The exaggeration.
ด้วย
พี่รักเจ้าด้วยใจซื่อเราสองคนทำบุญด้วยกันเท่านี้
มองใคร
ฝากบอก
มองอะไร
พี่ด้วย
ว่า
ว่าพี่ขอลา
ได้นะ
จบแล้ว
Not bad.
ใครที่ขอความมานั่ง
คือผมตรงกันเนี่ยคนเนี้ยก็รวนกัน
นี่เคยลองตอนเด็กๆซ้ายขวามันไปด้วยกัน
เฮ้ย
พอดีสุดในสามคนแหละ
ยังไม่หมด
You have to see everybody. Oh, that's gonna be Pat. Oh my god.
อ่ะตัว
Oh my god.
มาแล้ว
มาด้วย
คุณพระ
Cute. Why is so cute?
ผมเลิกแล้วครับเฮ้ยพี่แต่มันไม่รู้ว่านะแล้วปีแล้วมันก็มากวนตีนเราค่ายด้วย
Not a Pran try.
แต่สมัยหน้ามีร้านครับ
เสีย
โอ้ยพูดเพราะ
เฮ้ยพี่แต่ผมต้องเล่นได้ด้วยนะแต่ว่าละ
อืม
เล่นได้
อ๋อ
แต่ว่าเคยหน้าตีเป็นอยู่แล้ว
อ๋อ
Oh, I love this.
น่าจะชอบคนเดียว
สาวมาแล้ว ทันไหมเฮีย
โอ้ยไม้แข็งด้วยฮะเลิศ
อืม
อ๋อเออว่ะโอเค
ต้องมีการไหว้ครูด้วยนะ
Watch, he knows.
ตีกลองเป็นนะอาจจะไม่น่าเป็นนะ
ก่อน
เกลียดสาวคน
ตีเป็นนะตีเป็น
เปล่าคือ
เฮ้ย
วัดติดสว่างดี
รำออกไปเลยจ้ะลิเกเลยจ้ะ หมวย
ลุกแบบ พี่ขวัญ
He's just gonna make Pran fall even more.
ดีดีดี
แค่อยาก
ใจมากเลยค่ะแค่ได้เป็นพระเอกนะเฮียจะได้ชาบูทำแบบเบิ่มเลย ได้เลย ไม่หาเรื่องตอนไหน อ๋อมีหลายเรื่องที่ไม่รู้
โอ้ย
แต่ถ้ากูเป็นพระเอกอะเราควรจะชนะเลย มีเวลา
อืม
พวกพี่เขาอะเรื่องชาหามือ เสียใจจุงกูแค่อยากจะจีบ
โอ้ย
โอ้อีก
คือเราทำเต็มที่แล้วอะแต่ว่า เราคุยไม่ได้อะ มันเด็กว่าไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยากกินอะไรเจเอง
เออเจ๊
เอง
แต่ว่าขอหน้าสุดนะ เอาแบบนี้เลยนะ
ได้เดี๋ยวจัดให้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปชอบ เราไปกินก๋วยเตี๋ยวตรงหน้าสุดดีกว่า
เอาคืน
ถึงถึง